วันนี้น้องปอร์เช่จะมาอ่านภาษาอังกฤษนะครับ
Chicken.
กำลังฝึกกดอยู่
Chicken.
Chicken ไก่นะลูก
Chicken.
Chicken อ้าว cat แมวอยู่ไหนลูก cat แมว
Cat.
อ่า
Dog.
Dog
Bee.
Bee
เสียงดีไปหอดบ้านยังบ่หลับบ่นอนบ่ฮะ
ผึ้ง Duck เป็ด
Horse. Horse. Horse.
Horse ม้านะลูก
Horse.
จะจิ้มไก่ไก่ก็ไม่ดังอะนะ
Horse. Horse. Duck. Bee.
และ
จากเป็ด
Cat. Sheep. Dog.
โอ้โหเห่าเหมือนกันเห่าอยู่เลย
Cat. B. B. Duck. Duck.
เอาเอา
Elephant.
เอาเสือดูลูกว้าเสืออยู่ไหน
Pig.
Pig หมู
อูดอูดอูดเลย
เสืออยู่ไหนลูกเสืออยู่ไหน
Elephant.
ช้าง
ช้างใหญ่
Elephant.
<laughs>
Elephant. Elephant.
ช้าง
Elephant.
Tiger หน่อยลูกนี่ tiger
Cat.
แมว
นี่นี่เฮ้เฮ้
Tiger. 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 Tiger.
จบแค่นี้
Cat.